พี่ซีนุนิวครับเข้าไปถ่ายรูปเลยครับ ในโซนนี้เรียกว่าคิว
อุ้ย
photo booth ครับ
อ่า
ก็คือซื้อผลิตภัณฑ์ใด
เข้าเลยนะฮะ
ๆ ก็ได้ของคิวเท่าไหร่ก็ได้ครับ
อ๋อ
ก็จะได้ถ่ายรูปคู่ ได้รูปภาพของพี่ซีแล้วก็ของพี่ซีแล้วก็นุนิวกลับบ้านไปอีกด้วย
อุ้ย ครับ
จะได้รูปภาพแบบนี้นะครับ ใครที่มีบิลใบเสร็จครับสามารถนำมาแสดงได้
อุ้ยหน้าใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้โห หน้าใหญ่หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆนุนิวน่ารักมากๆครับ
น่ารักมาก เป็นรูปหลุดหมดเลยครับรูปสุดท้ายหนูน่ารักอยู่แล้ว ไม่มีโอกาสได้ถ่ายใหม่เลยใช่ไหม
อ๋อน่ารักมาก
น่ารักของด้อมซนๆทุกคนแต่เป็นที่รักของพี่ซีครับ
ด้วยเลย
ซิงเกิลใหม่เพราะมากนะที่รักที่รักอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ซีแล้วก็นุนิวถ่ายรูปกันก่อน อย่าลืมนะครับนำบิลใบเสร็จมาแสดงครับ
รูปน่ารักมากเลย
รับสิทธิ์ในการถ่ายรูปกับซีแล้วก็นุนิวกันได้ ได้รับรูปแบบนี้กลับบ้านเป็นของที่ระลึกครับ โชว์ความน่ารักสดใส ด้านหลังอยากให้ไปหาเสียงดังๆหน่อยเลย
รูปน่ารักมากเลย
เดี๋ยวเดินไปช่วงสุดท้าย ไหนขอดูหน่อยโอ้โห หล่อมากน่ารักมาก
รูปหลุด เรียบร้อยแล้วครับผม อ่า
ดูด้วยได้ไหม
ดูด้วยได้ไหม
ทางนี้บอกดูด้วยได้ไหม
ดูด้วยฮะ
โอเค